สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ที่ดินของตัวอำเภอหันคาหันคานะครับ จังหวัดชัยนาทฮะที่ดินแปลงนี้ก็จะตั้งอยู่ที่ตัวตำบลเด่นใหญ่นะครับผม ราคาขายที่ไร่ละ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ต่อไร่นะครับผมยี่สิบเอ็ดไร่นะครับผม นี่นะอันนี้ก็คือมุมหน้าแปลงของแปลงที่ดินที่ติดถนนลาดยางตรงนี้นะฮะ ก็ด้านหน้าความยาวก็อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบห้าเมตรนะครับผม แล้วก็จะมา เดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปให้ดูนะฮะอันนี้ก็คือมุมด้านหน้าของแปลงที่ดินนะครับผม นะฮะเข้าไปข้างในให้ดูนะฮะ ไฟฟ้าหน้าแปลงก็เป็นไฟฟ้าสามเฟสนะครับผมเนี่ยให้เป็นเสาไฟฟ้าตรงนี้ มุมตรงนี้ผมเข้ามากลางแปลงนะฮะที่ดินตรงกลางแปลงก็จะเป็นต้นสะเดา นะผมก็จะเป็น ไม้ป่าหน้าถนน ขวานิดนึงนะฮะ นี่นะครับผม ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะอันนี้ผมเดินมาเข้าตรงกลางนะฮะ เขตแดงของแปลงที่ดินนะครับผมก็จะอยู่แนวต้นไม้ต้นใหญ่ด้านหน้าของเราตรงนี้นะครับผม ก็จะติดกับเพื่อนบ้านนะครับผม เนี่ยก็เห็นเป็นแนวต้นยูคาด้านหน้าตรงนี้นะฮะ อันนี้ผมจะเดินมาตรงกลางผมอาจจะเดินไม่หมดนะฮะผมจะให้ดูแบบ รายละเอียดแล้วก็ ดูจากรูปมุมสูงไปเลยนะฮะ ก็ด้านข้างซ้ายขวาก็จะเป็น ต้นไม้ตรงนี้หมดเลยนะฮะเห็นไหมฮะ เนี่ยต้นสะเดาต้นใหญ่เห็นไหมครับ นี่นะฮะ น้ำประปาก็อยู่ที่หน้าแปลงของแปลงที่ดินนะครับผม นี่ผมมาตรงกลางนะฮะ นี่นะครับ ลักษณะที่ดินนะครับผมก็จะ สูงสูงนิดนึงนะครับผม เหมือนที่ slope เป็นเนินเข้าไปอย่างนี้นะฮะ ที่ดินแปลงนี้นะครับผมก็จะอยู่จากถนนเส้นลาดยาง สี่ศูนย์หนึ่งเจ็ด นะครับผม นี่ฮะอันนี้ก็จะเป็นต้นประดู่นะฮะ ก็จะห่างจากตัวอำเภอหันคา อยู่ที่ สิบสอง กิโลเมตรนะฮะ ห่างจากโรงพยาบาลหันคาก็ เก้า กิโลเมตร ก็โรงพยาบาลเนินขาม สิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับผม ในแปลงที่ดินก็จะมีสระน้ำ จากรูปมุมสูงที่ดูไปข้างต้นนะฮะ ก็จะมีต้นสะเดา ต้นเยอะมากนะฮะต้นไม้ก็จะเห็นเป็น เป็นไม้แบบเยอะนะฮะ นี่นะครับผมก็จะเห็นเป็นต้นไม้แบบนี้ที่มีดอกสีเหลืองๆอย่างนี้นะฮะ ด้านท้ายก็ จะยาวนิดนึงนะฮะ จะเห็นเป็นแนวต้นไม้ เดี๋ยวจะไปดูสระนะฮะสระของแปลงที่ดิน แปลงที่ดินก็อยู่ด้านหน้าตรงนี้นะฮะ เดินให้ดูนะครับผม โอ้โห อันนี้สระชูชูชูมีหมาด้วยตกใจ นี่นะฮะอันนี้ก็คือแปลงที่ดินนะครับผมด้านท้ายก็จะเป็นมัน มีต้นมะค่าอยู่ท้ายแปลงมะค่าใหญ่ ตรงมุมกลางกล้องนะครับผมนี่นะฮะต้นมะค่าตรงนี้นะครับผม ใหญ่ตรงนี้นะฮะ นี่ก็ด้านท้ายด้านข้าง ก็จะเป็นต้นสะดูต้นประดู่ต้นสะเดานะฮะ อันนี้นะฮะ ก็จะเห็นเป็นต้นไม้มีต้นไม้ต้นใหญ่เยอะนะครับผม สำหรับที่ ลูกค้ากำลังมองหาที่ดินที่จะทำสวนป่า ปลูกป่า หรือว่าซื้อที่ในยามเกษียณราคา แปลงที่ดินแปลงนี้ถูกนะฮะ ก็ในการเดินทาง จากกทมก็ไม่ไกลนะครับผมก็จะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ สองชั่วโมงเศษๆนะครับผม นี่นะฮะ ก็จะมีต้นไม้ต้นใหญ่ต้นเล็กที่ขึ้นมา เยอะแยะเลยนะฮะ นี่ฮะ ก็ มุมตรงนี้นะฮะก็จะเป็นดินที่สระที่ขุดตรงมาที่เราเห็นเมื่อกี้ ตรงนี้ก็ดินสระขึ้นมาถมอยู่ตรงนี้นะฮะ ก็ตรงนี้ก็สามารถที่จะทำบ้านตรงนี้ได้เลย เห็นไหมครับก็ มุมบ้านก็จะมีฝั่งทิศตะวันออกที่เห็นต้นประดู่ตรงนี้ นะฮะแล้วก็ ฝั่งทิศใต้ตรงนี้ ก็จะเป็นต้นไม้ก็สามารถที่จะทำร่มเงาให้กับ บ้านเราได้นะฮะ อากาศก็จะไม่ร้อนนะครับผมก็จะได้ออกซิเจนจากต้นไม้ต้นไม้ตรงนี้นะครับผม ที่ดินแปลงนี้ก็เหมาะสำหรับที่จะทำเป็นบ้านพักตากอากาศหรือว่าจะทำเป็นโคกหนองนา นะครับ สำหรับที่ มองหาที่ดินสวยๆแล้วก็มีต้นไม้ใหญ่อยู่แล้วนะฮะ ก็แปลงนี้ก็ สวยครับผม นี่นะฮะ ก็ถ้าปรับคลิง เคลียริ่งพื้นที่ปรับใหม่ปรับแปลงใหม่ก็จะสวย กว่านี้นะฮะอันนี้ก็เขาก็ได้ทำทาง เห็นไหมครับทำทางเข้ามาแล้ว อันนี้คือทางตรงกลางของแปลงที่ดินนะครับผม นี่นะฮะ ก็รายละเอียดก็โทรเข้ามาสอบถามนะครับผม นี่นะฮะ ก็จะแจ้งอีกทีว่าในการเดินทาง ที่จะมาแบบไหนอะไรแบบไหนนะฮะ อันนี้ก็ต้นอ่าไม้แดงนะครับผม นี่นะฮะ นี่นะฮะโอเคนะครับคลิปนี้ก็ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับที่ดินสวยๆนะครับผม ก็อย่าลืมกดติดตามนะฮะ ก็ที่ดินแปลงทุกแปลงนะฮะสามารถที่จะขอเบอร์เจ้าของที่ดิน หรือว่าจะคุยรายละเอียดหรือราคาที่จะต่อรองกับเจ้าของที่ดิน ก็เดี๋ยวผมจะให้เบอร์ไปนะฮะ สำหรับที่ท่านใดอยากได้ที่ดินสวยๆนะครับผม ก็ฝากด้วยนะครับผมสวัสดีครับ